การสร้างเสริมสุขภาพ การสร้างเสริมสุขภาพ คือกระบวนการที่ช่วยให้บุคคลสามารถควบคุมและพัฒนาสุขภาพของตนเองให้ดีขึ้นได้ ซึ่งไม่ใช่แค่การป้องกันโรค แต่รวมถึงการพัฒนาคุณภาพชีวิตในทุกมิติ ทั้งร่างกาย จิตใจ สังคม และสิ่งแวดล้อม การสร้างเสริมสุขภาพ คือการดูแลร่างกายให้แข็งแรง โดยการเลือกรูปแบบในการใช้ชีวิตที่เหมาะสม วิธีการเสริมสร้างสุขภาพกาย 1. กินอาหารให้ครบ 5 หมู่ ได้แก่ โปรตีน ช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อ คาร์โบไฮเดรต เป็นแหล่งพลังงานหลัก ไขมันที่ดี ช่วยบำรุงสมองและระบบประสาท วิตามินและเกลือแร่ เสริมสร้างภูมิคุ้มกันและทำให้ระบบต่างๆทำงานได้ดี น้ำ จำเป็นต่อร่างกาย ช่วยขับสารพิษ ลดทานของหวาน ของมัน เค็ม และอาหารแปรรูปต่างๆ 2. ออกกำลังกายสม่ำเสมอ ออกกำลังกายอย่างน้อย 30 นาทีต่อวัน เช่น วิ่ง เดินเร็ว ปั่นจักรยาน สำหรับคนที่ไม่อยากออกกำลังกายโดยใช้พลังงานเยอะ ก็สามารถเดินเล่นได้ ขยับตัวก็ยังดี 3. พักผ่อนให้เพียงพอ ควรนอนอย่างน้อย 7-9 ชั่วโมงต่อวัน และหลีกเลี่ยงการใช้มือถือหรืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ก่อนนอน 4. การหลีกเลี่ยงพฤติกรรมเสี่ยง ไม่สูบบุหรี่หรือแอลกอฮอล์มากเกินไป และหลีกเลี่ยงการใช้สารเสพติด และอาหารที่มีสารพิษ วิธีการเสริมสร้างสุขภาพจิต 1. จัดการความเครียดอย่างเหมาะสม เช่น ทำสมาธิ หลีกเลี่ยงความคิดลบ 2. สร้างความสัมพันธ์ที่ดี เช่น ใช้เวลากับครอบครัวหรือเพื่อนฝูง
วิธีการเสริมสร้างสุขภาพทางสังคม 1. สร้างความสัมพันธ์ที่ดีในสังคม เช่น เคารพและให้เกียรติผู้อื่น มีน้ำใจและช่วยเหลือผู้อื่น 2. มีส่วนร่วมในกิจกรรมทางสังคม เช่น การทำจิตอาสา มีส่วนร่วมในการพัฒนาชุมชน 3. อยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ดี เช่น ใช้ชีวิตให้เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม หลีกเลี่ยงสถานที่ที่มีมลพิษ การส่งเสริมสุขภาพ การเข้ารับบริการทางสุขภาพเป็นประจำ การดูแลสุขภาพที่ดีไม่ใช่แค่การป้องกันโรคด้วยพฤติกรรมที่ดีเท่านั้น แต่ยังรวมถึงการเข้ารับบริการทางการแพทย์เพื่อตรวจสอบและติดตามสุขภาพอย่างสม่ำเสมอ ตัวอย่างการเข้ารับบริการทางสุขภาพ 1. การตรวจสุขภาพประจำปี ช่วยคัดกรองโรคที่อาจเกิดขึ้นโดยไม่มีอาการ เช่น เบาหวาน ความดันโลหิตสูง มะเร็งระยะเริ่มต้น ลดความเสี่ยงของโรคร้ายแรงด้วยการรักษาตั้งแต่ระยะเริ่มต้น 2. การฉีดวัคซีนป้องกันโรค ตัวอย่างเช่น วัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่ วัคซีนป้องกัน HPV วัคซีนป้องกันไวรัสตับอักเสบบี และอื่นๆ การฉีดวัคซีนนั้นจะช่วยป้องกันโรคที่อาจเป็นอันตราย และลดภาระค่าใช้จ่ายทางการแพทย์ในอนาคต 3. การเข้ารับคำปรึกษาทางการแพทย์เมื่อมีอาการผิดปกติ ไม่ควรปล่อยให้ร่างกายมีอาการผิดปกติเป็นเวลานาน หากมีอาการ เช่น ปวดศีรษะบ่อย เหนื่อยง่าย น้ำหนักลดผิดปกติ ควรรีบพบแพทย์ในทันที 4. การตรวจสุขภาพเฉพาะทางตามช่วงวัย เช่น การตรวจเต้านมและมะเร็งปากมดลูกในผู้หญิง การตรวจมะเร็งต่อมลูกหมากในผู้ชาย การตรวจสายตา การได้ยิน และกระดูกในผู้สูงอายุ การป้องกันโรค การให้ความรู้และสร้างความตระหนักด้านสุขภาพ การมีความรู้ด้านสุขภาพจะช่วยให้เราตัดสินใจเลือกพฤติกรรมที่ดีต่อร่างกายและป้องกันโรคได้ดียิ่งขึ้น แนวทางในการให้ความรู้และสร้างความตระหนัก 1. ศึกษาข้อมูลจากแหล่งที่เชื่อถือได้ เช่น การอ่านบทความจากแพทย์และผู้เชี่ยวชาญ การติดตามข่าวสารสุขภาพจากองค์กรทางการแพทย์ เช่น WHO กระทรวงสาธารณสุข 2. เผยแพร่ความรู้ให้แก่ผู้อื่น แชร์ข้อมูลที่ถูกต้องให้เพื่อนและครอบครัว ช่วยกระตุ้นให้คนรอบตัวใส่ใจสุขภาพมากยิ่งขึ้น 3. เข้าร่วมกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพ เช่น การอบรมหรือสัมมนาด้านสุขภาพ การเข้าร่วมโครงการรณรงค์ต่างๆ เช่น วันงดสูบบุหรี่โลก วันหัวใจโลก ใช้เทคโนโลยีช่วยส่งเสริมสุขภาพ ใช้แอปพลิเคชันติดตามสุขภาพ เช่น แอปนับก้าว แอปบันทึกอาหาร ติดตามช่อง YouTube หรือพอดแคสต์ด้านสุขภาพ การเสริมสร้างสุขภาพเป็นเรื่องที่ทุกคนสามารถทำได้ โดยเริ่มจากการดูแลสุขภาพกาย สุขภาพจิต และสุขภาพทางสังคมไปพร้อมๆ กัน เมื่อเรามีสุขภาพที่ดี ก็จะสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีคุณภาพและมีความสุขมากยิ่งขึ้น